ไอวัน เอาโทรศัพท์ออกมาให้มึงนะเอา
ได้
มาดิ
ได้
อยากโดนนะ
ทุกคนครับ The Hulk The Hulk ทุกคนครับนี่คือ The Hulk เห็นอะไรไหมครับเขาจะดีดกีตาร์เดี๋ยวมาดูเขาดีดกันเลย
โอเคเดี๋ยวดีดให้ดู ไอวันอะไรเนี่ย
ไปนะครับ
เต็มแล้วถ่ายก่อนแล้วถ่ายก่อนเดี๋ยวลูกเต็ม
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวพาไปปั่นจักรยานกันนะครับ นี่จักรยาน เดี๋ยวมาปั่นกันนะครับ ผมขอยืมปั่นแล้วกันนะ แบบตะวัน ตะวันถือเป็นตากล้องหน่อยดิ